ผลการศึกษาในเกาหลีใต้เผยว่าการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของบริษัท แอสตราเซเนกา เข็มแรกตามด้วยวัคซีนของบริษัทไฟเซอร์เป็นเข็มที่สอง จะช่วยกระตุ้นระดับสารภูมิต้านทานหรือแอนติบอดีในร่างกายได้มากกว่าการฉีดวัคซีนของ แอสตราเซเนกา สองเข็มถึง หก เท่าครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการศึกษานี้ใช้กลุ่มตัวอย่างบุคลากรการแพทย์ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน โดย หนึ่งร้อย คนได้รับวัคซีนแบบผสม ส่วนอีก สองร้อย คนได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ สอง เข็ม และที่เหลือได้รับวัคซีนของ แอสตราเซเนกา สอง เข็ม ผลการทดสอบแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ได้รับวัคซีนแบบผสม สอง เข็ม มีระดับแอนติบอดีเพิ่มขึ้นเทียบเท่ากับผู้ที่ได้รับวัคซีนของไฟเซอร์ สอง เข็ม ซึ่งคล้ายกับผลการทดสอบในอังกฤษเมื่อเดือนที่แล้วครับส่วนที่สหรัฐนายแพทย์แอนโทนี ฟาวชี หัวหน้าคณะที่ปรึกษาด้านสาธารณสุขของประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวว่าเวลานี้สหรัฐกำลังเดินผิดทางสืบเนื่องจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิดที่เพิ่มขึ้นอีกครั้ง โดยผู้อำนวยการสถาบันโรคภูมิแพ้และโรคติดเชื้อแห่งชาติของสหรัฐรายนี้กล่าวกับรายการ State of the Union ของสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น ในวันอาทิตย์โดยระบุว่าปัญหาใหญ่ในขณะนี้คือคนอเมริกันราวครึ่งหนึ่งยังไม่ได้รับวัคซีนและว่าเรากำลังเอาตัวเองเข้าไปสู่อันตรายเวลานี้หลายเมืองในสหรัฐอาทินครลอสแองเจลิสและนครเซนต์หลุยส์ได้ประกาศคำสั่งให้ประชาชนสวมหน้ากากขณะอยู่ในอาคารสาธารณะอีกครั้งไม่ว่าจะได้รับวัคซีนแล้วหรือไม่ก็ตามขณะที่คาดว่าอีกหลายเมืองจะประกาศมาตรการเดียวกันเร็วๆนี้และรัฐบาลสหรัฐประกาศคงมาตรการจำกัดการเดินทางระหว่างประเทศไว้ต่อไปหลังอัตราการติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลับมาพุ่งสูงในหลายพื้นที่ครับโดยสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าประธานาธิบดีโจไบเดนประกาศเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาว่ารัฐบาลสหรัฐกำลังอยู่ในกระบวนการพิจารณาว่าจะยกเลิกคำสั่งห้ามผู้ที่เดินทางมาจากยุโรปเข้ามายังสหรัฐได้เมื่อใดตามที่นายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีได้สอบถามไว้ระหว่างการเยือนทำเนียบขาวอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่รัฐบาลซึ่งไม่ได้มีอำนาจให้ข้อมูลต่อสาธารณะแต่ยินดีพูดกับผู้สื่อข่าวโดยไม่เปิดเผยตัวตนว่าแม้รัฐบาลจะตระหนักถึงความสำคัญของการอำนวยความสะดวกในการเดินทางระหว่างประเทศจำนวนผู้ติดเชื้อในสหรัฐที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนมีแนวโน้มว่าจะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วทั้งนี้ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐหรือ ซี ดี ซี ได้ออกคำแนะนำให้ชาวอเมริกันไม่เดินทางไปยังอังกฤษเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนื่องจากภาวะการระบาดที่รุนแรงขึ้นพื้นที่ส่วนใหญ่ในทวีปยุโรปเริ่มผ่อนคลายมาตรการจำกัดการเดินทางสำหรับชาวอเมริกันที่ได้รับวัคซีนครบโดสแล้วแต่ที่อังกฤษนั้นทางการยังบังคับให้นักเดินทางส่วนใหญ่ที่มาจากสหรัฐด้วยสายการบินของอเมริกาทำการกักตัวเฝ้าระวังอาการอยู่ครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน